ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้หัว โอเค เมื่อกี้แหลกนิดหน่อย ก็กราบสวัสดีดูกับนายสดีที่ไม่ได้อ่านเป็นเทนเพราะว่าผมอยากเล่นเกมอื่นบ้างนะด้วยเกมนี้ชื่อว่า Blox Tale นะครับ เราจะมาสร้างบัญชีใหม่ หรือเปล่าหรือบัญชีเดิมอะไรวะคือตอนนี้ผมได้เข้าแบบผมเห็นแบบว่าอุ้ยมันเป็นคิงนูบน่าสนใจมากกูดูคลาสสิกสุดรอสาอีเวนต์คลาสสิกทิ้งอีเวนต์คลาสสิกมันจบไปแล้วโคตรเร็วเลยแถมขอบทกับอีเวนต์คลาสสิกหน่อย มันไม่มีแบบคลาสสิกมันมีแต่แบบเวลายกเว้นแบบที่มัน คนเล่นเยอะจริงเช่น TTD เอ้ย เท้าไม่ใช่ทอเลยนะมันเป็นเช่นTower Defense Simulator TDS นั่นแหละก็พอคลาสสิกที่เห็นบ้างแบบอื่นๆที่มันก็ popular โอเคบนกันเลยปุ๊บได้เวลาไปเลยกันครับ ช่องว่างเปล่า <coughs> โอเคเทอรี่กันสอน เทอรี่เฮ้ย ตื่นนอนได้แล้วไอ้กูเปอร์เอ้ยกูเปอร์ไม่รู้แปลว่าอะไรเอ้ยนายมีการนอนที่ดีไหม How about you ใช่ อ๋อมันบอกว่านั่นก็ดี ก็ดีแต่ตอนนี้เองออกไปออกจากห้องฉันได้แล้ว เฮ้ มึงไป มึงนอนตรงไหนผมแปลไม่ออกนะ แกคิดว่าแกนอนที่ไหนก็ได้ที่แกต้องการหรือไงฮะ ฮะ ว่า Builder Man Man <laughs> Builder Man นักลักพาตัวเด็กแล้วก็นักท่องกาลเวลา จะไม่เข้าใจแต่ว่านายจะพูดอะไรอะไรนะนี่ปี2010โอเคนี่เป็นโอเคอะไร one of the hotel worker ก็คือหนึ่งในคนที่ทำงานอยู่ในโรงแรมนี้โอเค ก็มันไม่ได้พูดว่าอะไรดูเหมือน มันจะเป็นแบบคน I can tell you not from around here โอเคคือมันไม่เราอยู่นี่โอเค ดูให้ดูรูปดิเพนกวินบวกเป็นเพนกวินจริง ย่า <coughs> โอ้ยเป็นอะไรวิบากวิบากคือแดชใช่ไหมบอลคืออะไรไอโยนนี่คืออะไรวะโอ้ยเจ๊ เมื่อกี้คุยได้ด้วย เหมือนห้องจะนะของตำรวจด้วยโอ้มีกดได้ด้วยตรงนี้อ๋อ น็อกน็อกน็อก นี่เป็นห้อง service หรือเปล่า ยุก แม่นแกโคตรช้าเลย นี่แกมารู้ว่าแกกดได้ไงอ๋อจะเป็นเหมือนสอนนะแต่เราในมือถือไม่ต้องทำอะไรบ้างหรอก อันนี้ใครครับ วิ ยินดีต้อนรับสู่ hotel และก็สโลโน โอเค big shot เลยเจอ big shot โอเคเราไม่คุยกับเด็กแล้วเราไปเลยฮะอะไรก็ไม่รู้ โปรเกตเฮโรโว เรื่องกันต่อ คืออะไรวะ เอาหวัดดี โย่ นายเหมือนนายจะนอนหลับไปนั่นนี่ นายอยากไป Roblox HQ ใช่ปะล่ะ มันจะอยู่ใกล้ๆสวนสาธารณะของหมา เอ้ย แกมี Robux หรือเปล่า Robux เออ โอ้ Robux สามารถเอามาซื้อของวันนี้ได้ด้วย ว้าว แต่ผมไม่มี Robux ไม่มี Robux Library เข้าได้วะ ไปหาความรู้ เอ้ยเข้าได้ด้วย ไม่หาความรู้เหมือน quest จะบอกว่า ให้เราเดินไปทางทิศอะไรวะ ทิศ S คืออะไรวะ แปลว่าอะไรวะ แต่ที่รู้คือให้เราเดินไปยัง Roblox HQ นะ ทางนี้ไหมจะถามไม่นี่ต้องถาม เออ ฉันชื่อว่าพลาสติกนะ ฉันมาเป็นไกด์เพื่อให้นายโอเค เหมือนนายกำลังหลงใช่ไหมนายต้องการความช่วยเหลือ ใช่ เออ ก็นะ นี่คือ เนี่ย ถ้านายอยากไปในโซนของ East นายก็จะไปเจอกับโอ Roblox HQ แต่ถ้านายไม่อยากไปนั่น นายสามารถกลับมาได้ หรือเปล่ามันแปลว่าอะไรวะ และเราจะมาพูดถึงทางทิศ West เออไม่รู้แปลว่าอะไร เดี๋ยว เหนือตกเฉียงใต้ เหนือใต้เฉียงตก เอ้ยจำไม่ได้เราจะเจอกับ Airport Card Shop แล้วก็ Airport ก็คือสนามบิน Card Shop ก็เป็นร้านการ์ดกับ Train Station แต่นายไม่ นายสามารถไป ฉันได้ก็คือนายจะเจอกับ Docks โอเค เราไปทางนี้ได้เป็นทาง Roblox HQ นะครับ Roblox HQ อยู่ทางนั้นรีบไปกันเลยทุกคน ผมต้องรีบไปแล้ว quest โอ้ยอาเกสนี่มันปี2010นะ ไม่ใช่2023ต่อไปเจียว2024โอ้ยมาละ เรามาสู่ Roblox HQ ครับ ดูเหมือนตรงนี้ต้องใช้อะไรอ๋อไม่ได้ด้วย ตรงนี้มันต้องใช้อาวุธดาบนะเหมือนเราต้องไปเก็บดาบจาก Roblox HQ นะ โอ้หวัดดี โอเค บอกว่าให้เราไปชั้นบนสุดนะครับ อ๋อ อะไรนะโอ้ย ตัวเล็กๆมาสู้เออ โอเค เดี๋ยวเรียนรู้ระบบก่อน อันนี้คือ item เราไม่มี item ในการใช้อะ กลยุทธ์มีบล็อกกับ run away มาเราสู้เลยดีกว่า กดลูกบอลฮะ ฟึบ ฟึบอ๋อ เอ้ย เมื่อกี้มันบอกว่าอะไรวะ จะทำให้ศัตรู เอ้ย เมื่อกี้ผมอ่านทำวะ ถ้าคุณกดอะไรวะ อ่านไม่ทันนะ มันเร็วมาก เดี๋ยวเมื่อกี้อ่านว่าอะไร เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงครับ เดี๋ยว ขอแคปรูปไปอ่านก่อน โอเค เมื่อกี้ผมไปอ่านมาแล้วนะ มันแปลว่าอะไรวะ ถ้าเรากดคลิกในจังหวะที่เราเกือบจะโบอ่ะไอ้ที่เราปาไปเกือบจะถึงตัวมัน ถ้าเรากดคลิกมันจะเป็นการเบิ้ล damage นะครับ มันทำให้ดาบโอ้ Run away ได้ปะวะ เดี๋ยวลอง run away ดู โอ้สามตัว จะ run away ได้หรือเปล่า เอาหนีไม่ได้ด้วย เอาไปแล้ว ไปแล้วจ้า มาอยู่แล้วจ้า อันนี้คุยดิ มันจะต้องคุยตรงนี้เปล่า ไม่น่าใช่ มันบอกไปยันเฮ้ย มาสักหน่อยดิ มาเปิดกันสักหน่อย รู้แล้ว รู้ว่าต้องทำไง ดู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 นะทุกคน ดูอ่ะ นี่เป็นไง เมื่อกี้เห็นไปผมทำสองฮิตไทยไหม ดู อ๋อ โอเค อันนี้น่าจะเหมือนกันนะ คือเมื่อกี้นะ มีขึ้นแบบนี้แสดงว่าถ้าเรา อะไรวะ ถ้าเรากดอันนี้ได้ คือถ้าศัตรูกำลังจะง้างมา เกือบแบบจะเฉียดนิ้วก้อยเราแล้ว เราต้องกดคลิกนะ มันจะเป็นการเคาน์เตอร์ เป็นการหลบ skill นะ หรือบางทีก็เคาน์เตอร์ด้วย ถ้าพวกคุณกดเร็วนะ นี่ครับ เป็นการ combo แต่มันตายไปแล้ว ยี่ยี่ปี้ โอ้ ท่าเต้นโคตรเท่เลยพี่ชาย ลืมเปิดเสียงว่ะ มาสองเลยกัน เออ โอเค เราต้องขึ้นไปชั้นบนนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามา ดูวิธีแล้ว แกก็กระจอกละ ฮึบ เออ นี่ไง แล้วก็เก็บอีกตัว ฮึบ เออ ฮึบ ใจ กระจอก กระจอก กระจอกมาก ไอ้พวกกระจอก กระจอกจริงๆ กระจอกเหลือเกิน เมื่อกี้เรายังสำรวจไม่พอ เดี๋ยวเราต้องไปสำรวจต่อ ผมจะสำรวจว่ามันจะมี เอ้ย นี่อะไรวะ ชีสเบอร์เกอร์ ชีสเบอร์เกอร์ คลาสสิกจริงๆ ชีสเบอร์เกอร์ อะไรเนี่ย โอ้ โอเค รู้เลยมันเกิดอะไรขึ้น เราจะไม่ค่อยคุยนะ อะไรเนี่ย โอ้ย เฮ้ย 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 อย่าตามมาพี่ชาย พี่ชายอย่างนี้ก็ได้ นะ นี่ไง ตอนนี้มันก็กระจอกเลยนะครับ ตัดไปก่อนเลยครับ โอเค แล้วก็ตัดกันมาแล้ว หลังจากที่สู้เสร็จ เหมือนประตูนี้จะเข้าได้ไหม ใช่ครับ เข้าได้จริงด้วย ตอนนี้เรามาอยู่ชั้นบนสุด เอ้ย ยังแก๊งร็อกเก็ต <laughs> เราเจอแก๊งร็อกเก็ตเหรอ ลงไปซะ รับไปจ้ะ บักโก้ เจส อ๋อ ไอแดง ที่ว่าเราทำให้เขาน็อกลงมาจากหลังเรา ผมเป้มั่วนะ แกคิดว่าเขาจะรู้สึก ไม่รู้อะ ฮะ ฉันไม่มีไอเดียอะไรทั้งนั้นอะ แต่ไม่มีใครหยุดพวกเราได้ พวกเรามัน invincible ไม่รู้แปลว่าอะไร อิว ขอบใจไอ้แดง อ้าว ว้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตัวเอกมาแล้ว ไอ้แดง Power of the Red and Blue Companions ความชนะอีกครั้งว่า ไอ้แดงหันมาด้านหลังดิ เออ ยังมันนี่ โย่ไอ้ใครก็ไม่รู้แกว่าแกเป็นใครวะ แกก็แค่มาเที่ยวอยู่ just in time แปลว่าอะไรจะไม่ได้ พวกเราน่ะคือ Red and Blue ไอ้แดงและไอ้ฟ้า เราจะทำลายแก เอา boss fight มา ผมรู้วิธีสู้มาแล้วเว้ย <coughs> เออเมื่อกี้แหลกนิดหน่อยด้วย มา โจมตีไปเรื่อยๆแล้ว ยังไงพวกนึงก็แพ้อยู่เราอยู่ดี โอเคฮึบเออเอา เสียไปสอง เสียศูนย์เลย เอ้ย โอ้จะตายจะตาย เรายังไม่ตายนะ ฉันไม่มีวันตาย ไม่และไม่ตาย โอเค ฮึบ นี่ เอาไป ฮึบ เออเคาน์เตอร์ได้ด้วย เออดูสิเคาน์เตอร์ ฮึบ เออในสภาพมันก็ตายเลยแดงเอ้ย รับไปลูกกระสุนพระราชทาน เออรับไปกระสุนพระราชทานว้าวเย้ปี้ชนะแล้วครับ โอ้ได้20 XP กับ6เต็ก ว้าวเต็กว่าไปแลก Robux ได้สบายเลย เอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นบนเนี่ย ไอ้ชายไอ้แดงเราต้องไปบอกบอสเรื่องนี้แล้ว อะไรนะ ไม่มีทางนะไอ้ Come on เอาเร็ว make it a break for it ให้มันมีเบรกแล้วมันบ้างเถอะหรือเปล่าวะ ว้าวกระโดดไปแกเลยลามไปดิอ๋อเดินไปเลย <coughs> หัวฉัน นี่คือ มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ฉันไม่รู้สึกดีเลย ฉันจะ เปตตี้ back up there คือเราไปว่าอะไรไม่ไปไม่ออกครับ ฉัน ไม่คิดว่าฉันจะลุกขึ้นไม่ได้ เขากำลังหาบิวเดอร์แมน เขากำลัง ลักพาตัวเด็ก บางคนกำลังจะ พวกเขา กำลังจะ หา ดาบ ซอสไฟออนไฮ ซอส เอานี่ไป wooden sword มันใช้ทำลาย ไม้ได้ ไปหลังจากพวกเขา ได้โปรด เออ เออ โอเคมันตายไปแล้ว อันนี้ทำลายไม้ได้ปะอ๋อได้ด้วย เข้าไปครับ คืออะไรเนี่ยมันใครเนี่ยใครเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย เหมือนมันจะเป็นทางเข้าอะไรอย่าง ผมอยู่ดีผมคือมันบอยทำลายมาผมเลยทำลายมาคืออะไรวะอ๋อ ฮะฮะ ฮะแต่เขาว่าอะไรเมื่อกี้ ฮะ อ๋อเข้าใจละ โอเค เหมือนเราต้องใช้ดาบนี่นะในการทำลายไม้ตรงนี้นะ เพื่อเราจะได้ไปต่อ เฮ้ย โอ้โห ตัวอย่างมันนี่ ได้เวลาแล้วปาลูกบองไป โย่ What the hell ไม่ได้ผลนะ งั้นก็ ดาบอ๋อกดค้างนี่ไงโอเค เอ้ย มันจะเป็นอาวุธระยะไกลอะเราไม่สามารถใช้นี่ตรงนี้ได้ นี่ไงผมไม่เข้าใจ มันได้กดค้างเหมือนพวกเกมตกปลาอะไรเงี้ยกดค้างให้ตรงแขนเขียวแล้วเวลาเราเล่นเกมตกปลามันจะเป็นการดึงปลาขึ้นเร็วอะไรกันแบบ อะไรเนี่ยเทมโปลีเนอร์เดี๋ยวลองเล่นดิ ฮู้ เดี๋ยวกันนะ ทีนี้ก็บักแบบขึ้นไปได้หมดเลยเดี๋ยวดิเออฉลาด อ๋อบักได้ด้วย <laughs> ได้ละได้ระเบิด เออเราไปไม่ได้อันนี้คือพื้นที่ลับเหรอ อ๋ออยู่ดีก็มา อันนี้ไม่ได้โม้นะไม่ได้โม้แน่นอน100% ยีโม้เลย เฮ้ยเดินมาแล้ว พี่ชาย <coughs> นี่นาย <coughs> อะไรวะได้อยู่ดีรีบออกนี่นาย จริงๆเอาออกเขาหมด This crap in my room มันเกิดอะไรขึ้นกับนายวะเบลอโคตรเบลอเลย โอเค หลังแรกที่เราต้องเอาไปคือเตียงฉัน งั้นละ แปลไม่ออก เอาไอ้โง่นี่ thing back already ก็คืออะไรแปลไม่ได้ แปลไม่ออก ได้ step power card นะ เอางี้แกรู้วิธีการใช้การ์ดใช่หรือไม่ไม่ ใครจะไปรู้วะ พี่ชาย กดที่ปุ่มเมนูด้านขวาบนน่ะ เปิดดิ แล้วเห็นเขาว่าการ์ดเนี่ยไพ่เนี่ยโอ้เล่นไพ่เลย โอ้เนี่ยแล้วพี่ชายก็กดลงไปเนี่ย พี่ชายก็กดลงไป แล้วคลิกเกตแล้วก็กดอีกเป็นการ equip มัน นะพี่ชาย ซึ่งมันจะใช้ build point ซึ่ง build point เนี่ยจะได้จากการบล็อก หรือการ เอาชนะศัตรู อันนะ โอเค ทีนี้ก็ปิดเมนูได้แล้วนะพี่ชาย แล้วช่างมันเถอะ เอาไอ้แคลป ออกนี่จากห้องฉันเถอะเรือ ฉันจะมองแกอยู่เสมอจะไม่ โอเค แต่ ไงก็ตามครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็เราจะต่อกัน part หน้าหรืออาจจะเป็นเบนเทนมาก่อนก็ได้นะ เออ โอเคครับ ขอบคุณครับ ท่านสมาชิกชมรมคน